สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้เลยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพืชน่ารู้ และก็วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพืชค่ะ เด็กๆได้รู้จักส่วนต่างๆของพืชแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราก ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ไม่ว่าจะเป็นใบ ดอกผลนะคะ แล้วก็เรามาดูประโยชน์กันเลยนะคะ อย่างเช่นลำต้นนะคะลำต้นของต้นไม้นะคะ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ทำบ้าน ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ส่วนลำต้นของไม้ไผ่เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ไม้ไผ่นำมาทำเครื่องจักสาน ไม่ว่าจะเป็นตะกร้า เป็นชุดรับแขกนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ด้วยนะคะ ส่วนใบ Kru Elly ขอยกตัวอย่างใบตอง ใบตองประโยชน์ของใบตองนำมาทำห่ออาหารนะคะ ห่อขนมเช่นขนมเทียน ส่วนใบตองก็นำไปทำห่ออาหารห่อหมกนะคะ และใบก็ยังสามารถไปทำกระทงต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ ผล ผลไม้นั่นเองนะคะ ผลของพืชสามารถนำไปขาย สามารถนำไปทำเป็นน้ำผลไม้ทำแยมต่างๆได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ Kru Elly ยกขึ้นมาว่า พืชมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาทบทวนสระเอียกันนะคะ สอเอียเสีย มอเอียเมีย กอเอียเกีย ลอเอียเลีย ปอเอียเปีย ขอเอียเขียไม่เอกเคีย รอเอียนอเรียน จอเอียเจีย นะคะ ต่อไปมาดูหนังสือร่องรอยการเรียนรู้เล่มนี้นะคะ เรียกให้เด็กๆทำหน้าที่เท่าไหร่แล้วนะขอรีบเปิดก่อน ประโยชน์ของพืชหน้าสิบสองค่ะนะคะ โยงเส้นนะคะ อย่างเช่นรวงข้าว เราสามารถนำมาทำเป็นข้าวสวยๆร้อนๆได้เลยนะคะ โยงเส้นมาไม้ไผ่นำมาทำเครื่องจักสาน ผลของส้มนำมาคั้นเป็นน้ำส้มเลย ใบตองนำมาห่อขนม ลำต้นของต้นไม้ มาทำเก้าอี้หรือเฟอร์นิเจอร์ได้เลยค่ะ ฝากไว้หน้า สิบสอง นะคะ ต่อไปใบงานนะคะ ใบงานแผ่นที่หนึ่ง นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำ A B C D E F นะคะ มาใส่นะคะ อย่างเช่น ประโยชน์ของพืชดอกไม้มีประโยชน์อะไร เด็กก็มาดูข้างล่างนะคะ แล้วก็นำอักษรไปใส่ในช่องวงกลม นะคะ ต่อไปดูนะคะ นำรูปภาพข้างล่าง ระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วนำมาติดนะคะ ตัดตรงนี้ตัดใต้ชื่อตรงนี้นะคะนำไปติดตามต้นต่างๆ อย่างเช่น อันแรกเลยต้นกล้วย ต้นข้าวโพดนะคะ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว เด็กก็เอาผลไม้นะคะ ไปใส่ให้ถูกต้นด้วยนะคะ ขอฝากนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ หน้าที่สาม นะคะ หน้าที่สามค่ะ สระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะ ข้างบนนะคะ เอาคำศัพท์ข้างบนนี้มาเขียนนะคะ มาเขียนว่า ด้านนี้เป็นสระไอไม้ม้วน ข้างล่างเป็นสระไอไม้มลายนะคะ เขียนให้ครบทุกตัวด้วย สำหรับวันนี้ Kru Elly ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ